เรื่องปัญหายาเสพติด ตั้งแต่พวกเราผมว่าทั้งสิบเอ็ดพรรคลงไปพื้นที่มา มีการเรียกร้องจากพี่น้องประชาชนอย่างมาก ไม่ด้อยไปกว่าเรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่ดีปัญหาเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน เรื่อง ผู้เสพต้องเป็นผู้ป่วย เราจัดการแน่นอนครับ สำคัญมากกว่านั้นคือถ้าเกิดรักษาหายแล้วจะทำยังไงที่จะส่งเขากลับคืนสู่อ้อมกอดของ พ่อแม่เขาครอบครัวเขาอย่างมีศักดิ์ศรี แล้วไปประกอบอาชีพอย่างที่ท่านพูดได้โดยที่ไม่กลับมาเสพอีก เรื่องของการ บริหารจัดการ เกี่ยวกับเรื่องผู้ทำผิด เรื่องของการยึดทรัพย์ ยังเป็นปัญหาอยู่ ซึ่งรัฐบาลนี้ตระหนักดีถึงความสำคัญ ของการที่ต้องยึดทรัพย์โดยเร็ว เรื่องของการทำลายล้างยาเสพติดที่จับได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีขบวนการในการที่จะ เผาหรือทำลาย ช้าไปกว่าที่คณะทำงานเบื้องต้น ได้แจ้งให้ทราบอาจจะมีการทำผิดลักลอบเอาออกมาอีก ตรงนี้รัฐบาลนี้ตระหนักดีและจะมีการเร่งรัดทำแผนงานระยะสั้น ตามที่ท่าน สมาชิกได้กล่าวผ่านท่านประธานมา รัฐบาลนี้เรียนครับตระหนักดีถึงเรื่องนี้และจะให้ความสำคัญอย่างสูงสุดเพื่อให้สถาบันครอบครัวของประเทศกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง เรื่องสุดท้ายที่ท่านพูดมาว่า เรื่องของ หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านที่จะมีส่วนในการที่จะ ป้องกันทำให้ลูกหลานไม่ไปติดยาเสพติดมีการพูดคุยทำให้ ครอบครัวอบอุ่น ไม่ไป ฝักใฝ่กับยาเสพติดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องใช้เวลาพอสมควร วันอาทิตย์นี้กระผมจะมีการประชุมกับทางคณะกรรมการทั้งหมด อย่างบูรณาการแล้วก็จะวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเพื่อแถลงแก่ประชาชนอีกครั้งครับขอบพระคุณครับ